ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ภาคใต้ โดยสำนักงานภูมิภาคตั้งอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี บริหารงานโดย ท่านผู้อำนวยการชนุดมเพชรสัง ผู้อำนวยการสำนักองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ภาคใต้ ภายใต้วิสัยทัศน์ สร้างสรรค์สวนป่าเศรษฐกิจเพื่อความยั่งยืน Create Forest Plantation for Sustainability องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ภาคใต้ ได้จัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมค่านิยม ปลุก ปลูก ปั้น ปั่น และวัฒนธรรมองค์กรแฮปปี้ให้กับผู้ปฏิบัติงานทุกท่าน ผ่านทางกิจกรรม นั่งสมาธิเจริญสติปัญญา กิจกรรมทักทายสวัสดีตอนเช้า ก่อนการทำงาน เพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน กิจกรรมออกกำลังกาย ลดอาการออฟฟิศซินโดรม เพื่อส่งเสริมให้ผู้ปฏิบัติงานทุกท่านได้ใส่ใจในสุขภาพและอนามัย ถ้าพูดถึงออปใต้ ท่านนึกถึงอะไร
ผมมีความรู้สึกว่า องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้คือบ้านอีกหลังหนึ่งของผม ในความรู้สึกมันอาจจะเป็นความรู้สึกส่วนตัว ผมมองว่า เราอยู่บ้านเราทำบ้านของเราไว้ดีที่สุด และก็ทางองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ส่งเสริมเรา ให้เรามี ศักยภาพ มีความรู้มีความสามารถในการปลูกสร้าง ในการดูแลรักษา ให้ สำหรับ เศรษฐกิจสำหรับ ชุมชน สำหรับ สวนป่าสำหรับตัวเอง ความรู้สึกว่าผมรักองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ครับ
ถ้าพูดถึงอปก็คือการปลูกป่านะครับ เราเป็นตัวแทนของการปลูกป่าเศรษฐกิจ การปลูกป่าเศรษฐกิจเนี่ยมันก็ครอบคลุมถึงการสร้างรายได้ให้รัฐนะครับ กระบวนการนี้มันจะครอบคลุมให้ประโยชน์กับ 3 ส่วนด้วยกันก็คือชุมชนนะครับ ชุมชนรอบสวนป่าก็นับแสนครอบครัวนะครับ แล้วก็ สร้างสิ่งแวดล้อมนะครับ แล้วก็สร้างเศรษฐกิจให้กับประเทศชาติ
ปัจจุบัน องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ภาคใต้ ผ่านการรับรองการจัดการป่าไม้อย่างยั่งยืนตามมาตรฐานสากล FSC ครบทั้ง 22 สวนป่า ทำให้มั่นใจได้ว่าการบริหารจัดการของเราครอบคลุมทั้งมิติของเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม และพร้อมจะเติบโตไปด้วยกันกับองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ ท่านมีมุมมองอย่างไรเกี่ยวกับอปใต้
เ
ถ้าพูดถึงองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ภาคใต้ เว็บแรกที่ผมนึกขึ้นมาก็คือ นึกถึง ผู้มีความเชี่ยวชาญและชำนาญในการ ปลูกสร้างและดูแลรักษาไม้ยางพารานะครับ แล้วก็ อย่างที่สองก็คือความสามัคคีกลมเกลียวเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับของหน่วยงาน
เกิดว่ากล่าวถึงอปใต้เนี่ยผมอยากให้ทุกคนนะครับนึกถึง ผู้เชี่ยวชาญด้านการปลูกป่าเศรษฐกิจของประเทศไทยนะครับ ซึ่งเราได้รับมาตรฐานระดับโลกนะครับ ก็เป็นผู้เชี่ยวชาญหนึ่งเกือบจะเป็นหนึ่งเดียวเอ้ยเจ้าแรกๆดีกว่า ใช้คำว่าเจ้าแรกๆดีกว่านะครับในเรื่องของการปลูกป่าแบบผสมปลูกสร้างสวนป่าแบบผสมผสานนะครับ
การจัดการสวนป่าอย่างยั่งยืนนะครับ คือให้ สวนป่าคือมีการจัดการปลูก ต้นไม้ผสมผสานไม้โตเร็วกับไม้โตช้านะครับ แล้วก็มีส่วนร่วมกับราษฎรในชุมชนที่เข้ามา ทำงานในสวนป่าเป็นแหล่งรายได้ให้ชุมชน แล้วก็เป็นพื้นที่ที่ให้ชุมชนรอบๆสวนป่าได้ใช้ผลประโยชน์กับสวนป่าองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ภาคใต้ครับครับผมครับ
องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ภาคใต้ดำเนินการปลูกสร้างสวนป่าเศรษฐกิจ เช่น ไม้โตเร็วตามโครงการจำหน่ายไม้โตเร็วล่วงหน้า ไม้ยูคาลิปตัส ไม้กระถินเทพา ไม้ยูคาลิปตัสสลับไม้กระถินเทพา ไม้สัก ไม้ยางพารา และไม้ดีมีค่าอื่นๆ ถ้าพูดถึงอป.ใต้ ท่านมองถึงอะไร
ถ้าพูดถึงอบใต้ของเรานะคะ เตยมองถึงการมีรายได้ที่ควบคู่ไปกับชุมชนค่ะ คืออบใต้เรา มีการปลูกสร้างสวนป่าเศรษฐกิจสร้างรายได้นะคะ และก็ ที่สำคัญเราจะไม่ทิ้งชุมชนนะคะ เพราะชุมชนสำคัญที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นทุกครั้งถ้าพูดถึงอบใต้ก็จะพูดถึงการสนับสนุนและ ให้การตอบแทนกลับไปสู่ชุมชนค่ะ
ก่อนอื่นต้องพูดถึงภารกิจของอปเราครับ ก็คือหลักๆแล้วที่ทราบกันดีก็คือการปลูกป่า แต่สำหรับอปใต้มีภารกิจอีกอย่างหนึ่งที่ ค่อนข้างจะเด่นกว่า ที่อื่นคือการเก็บเกี่ยวผลผลิตยางพารา ซึ่ง จะมีสมาชิกกรีดยางแล้วเราจะมีกิจกรรมร่วมกันกับสมาชิกตั้งแต่หัวค่ำที่ลงกรีดจนกระทั่งกว่าจะเสร็จจากลานเทลงช่างก็ช่วงเที่ยงช่วงบ่าย ซึ่ง เราจะอยู่กันเหมือน ครอบครัวครับไม่ได้อยู่ไม่ได้เป็นแค่นายจ้างลูกจ้างทั่วไป มีอะไรก็ช่วยสนับสนุนกันตลอดครับ เรื่องงานขอช่วยเรื่องงานออกปากมันก็ ขอกันได้ง่ายกว่า ระบบนายจ้างลูกจ้างไม่ต้องบังคับ ช่วยเหลือกัน ผมว่าเนี่ยเป็นจุดเด่นของภาคใต้อีกอย่างครับ
รายได้ของอป.ใต้ ส่วนใหญ่ได้มาจากยางพารา การทำไม้ยางพารา น้ำยางพารา ยางพาราแผ่นดิบ และยางก้นถ้วย นอกจากนั้นเรายังมีพื้นที่ปลูกปาล์มน้ำมันในพื้นที่กรรมสิทธิ์ของอป.ซึ่งสร้างรายได้ให้กับอป.เป็นอย่างมาก นอกจากนี้เรายังมีแหล่งท่องเที่ยวถึง2ที่ด้วยกัน ได้แก่สวนป่าคลองท่อม และสวนป่ากะเปอร์ พูดถึงอป.ใต้ ท่านคิดถึงอะไร
คิดถึงการประสานความร่วมมือ การเข้าถึงชุมชนในท้องที่ การช่วยเหลือต่างๆได้เร็วขึ้น โดยเฉพาะนโยบายการ ประสานชุมชนในท้องที่เพื่อความเข้าใจของ ประชาชนในท้องที่ต่างๆนะครับ นโยบายนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าสำคัญที่สุดเพราะว่า เราจะได้รู้จะได้เข้าใจและจะได้เอามาปรับใช้กับสวนป่า เพราะทุกวันนี้มันเป็นไปไม่ได้แล้วที่ว่าหน่วยงานรัฐจะยืนอยู่ คนละแบบกับประชาชน เดี๋ยวนี้เราต้องยืนอยู่ร่วมกันทั้งประชาชนและทั้งหน่วยงานรัฐนะครับ ก็เพื่ออะไรนะครับ ก็เพื่อตอบสนองความยั่งยืนของโครงการอุตสาหกรรมป่าไม้ ซึ่งนโยบายนี้ก็เป็นนโยบายที่สำคัญ
คิดถึงโชว์รูมขายผลิตภัณฑ์ไม้ที่สวยที่สุดในประเทศไทยค่ะ สวยงามยังไง ไปดูกัน
ท่านนึกถึงอะไรมากที่สุดเกี่ยวกับออป.ใต้
บอกว่าผมอยากจะ ใช้คำว่านึกถึง นายชนุดมเพชรศักดิ์ ผู้อำนวยการองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ภาคใต้ เพราะว่าที่ผมสัมผัสมาตลอดตั้งแต่เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาระดับล่างเนี่ยผมนี่เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของผอ.มาตลอดเนี่ย ก็มองว่าผอ.เนี่ย มีความเป็นผู้นำสูงมีวิสัยทัศน์กว้างไกลคิดนอกกรอบ ที่สำคัญหลักๆเลย ตั้งแต่ที่ท่านมาดำรงตำแหน่งผอ.ใต้เนี่ย สามารถรวมใจชาวอป.ใต้ให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันได้ตลอด นะครับดังคำพูดที่ท่านใช้มาตลอดก็คือว่าเข้าใจเข้าถึงพัฒนาอป.ใต้ครับขอบคุณครับ
สภาพปัจจุบัน และอนาคตที่อยากให้เป็น สภาพปัจจุบันของ อป.ใต้ จากการจำแนกการใช้ประโยชน์พื้นที่สวนป่า อป.ใต้ ในปี 2566 โดยแบ่งเป็น A B C ปรากฏว่า องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ภาคใต้ มีพื้นที่ A1 คือพื้นที่ Productive สามารถสร้างรายได้ คิดเป็น 27.97% A2 พื้นที่ Productive ที่ทำการพัฒนาปลูกใหม่ แต่ยังไม่ก่อให้เกิดรายได้ คิดเป็น 29.62% พื้นที่ B1 พื้นที่รกร้างว่างเปล่า หรือพื้นที่อนุรักษ์ ที่สามารถรื้อปรับปรุงพัฒนาได้ใน 1 ปี คิดเป็น 1.67% พื้นที่ B2 คือพื้นที่รกร้างว่างเปล่า หรือพื้นที่อนุรักษ์ที่สามารถรื้อปรับปรุงได้ แต่อาจจะต้องใช้เวลา คิดเป็น 3.01% พื้นที่ C1 พื้นที่อนุรักษ์ ที่อาจจะต้องกันไว้ คิดเป็น 7.39% และพื้นที่ C2 หรือพื้นที่มีปัญหาถูกบุกรุก ปัญหามวลชน ยากที่จะแก้ไข คิดเป็น 30.34% ปัจจุบันนี้นอกจากการดำเนินงานเชิงธุรกิจเพื่อสร้างรายได้ให้กับองค์กรแล้ว องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ภาคใต้ มีการบริหารจัดการตามระบบการจัดการป่าไม้อย่างยั่งยืนตามมาตรฐานสากล โดยการมีส่วนร่วมของท้องถิ่น ชุมชน ซึ่งทำให้การบริหารจัดการสวนป่าเศรษฐกิจ มีความยั่งยืนทั้งทางด้านเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม รวมถึงการตอบสนองนโยบายของภาครัฐ ในด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ การพัฒนาชุมชน สร้างงาน และสร้างอาชีพให้กับราษฎรในท้องถิ่น อนาคตที่อยากเป็น 1. พัฒนาบริหารสวนป่าไม้เศรษฐกิจอย่างยั่งยืน และเป็นผู้นำในการผลิตไม้สวนป่าที่มีคุณภาพ ตอบสนองความต้องการของตลาดทั้งในและต่างประเทศ 2. พัฒนานวัตกรรมการจัดการพื้นที่สวนป่า เพิ่มศักยภาพในการใช้พื้นที่และผลผลิตต่อหน่วยพื้นที่ โดยคำนึงถึงแนวโน้มและทิศทางเศรษฐกิจ เช่น การปลูกไม้เพื่อพลังงาน ไม้วีเนียร์ และไม้แปรรูป เป็นต้น 3. หาแหล่งเงินทุนปลูกสร้างสวนป่า เพื่อแก้ไขปัญหาการขาดกระแสเงินสดในการลงทุน โดยหาพันธมิตรในการปลูกสร้างสวนป่าของอป.เช่น โครงการซื้อขายไม้ล่วงหน้าเป็นต้น และพวกเราชาวองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ภาคใต้ มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะรับฟังความคิดเห็นของคณะผู้บริหารองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ เพื่อใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาการทำงานให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป ขอกราบขอบพระคุณครับ